มาดูในเรื่องของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะย้ำโควิด -19 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต้องเตรียมพร้อมสร้างเสริมสุขภาพชื่นชมพลังท้องถิ่นเข้มแข็งนะคะเยาวชนสร้างสรรค์สร้างโคราชเมืองน่าอยู่ค่ะ ที่โรงเรียนหินดาดวิทยาตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงนายพลพีสุวรรณชวีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองพร้อมด้วยนายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัยรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพคนที่2ผู้บริหารสสส.นะคะและดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสสส.ลงพื้นที่โครงการโคราชเมืองน่าอยู่คนเข้มแข็งท้องถิ่นแข็งแรงเพื่อร่วมรับฟังการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพของสสส.และภาคีเครือข่ายระดับในพื้นที่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สร้างพื้นที่ทางปัญญาเสริมศักยภาพเด็กเยาวชนในพื้นที่มีภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพค่ะ
นายพลพีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ยาวนานกว่า 2 ปีส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือต่อปัจจัยเสี่ยงและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพของสสส.และภาคีเครือข่าย แล้วก็จะเป็นต้องติดตามศึกษาวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์รวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อนำมาเป็นโจทย์สำคัญในการวางแผนการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้ได้มากที่สุดครับ
นอกจากนี้นะคะดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสสส.ยังเปิดเผยอีกว่าสสส.ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานระดับพื้นที่เพื่อสร้างเครือข่ายภาวะสุขภาพสร้างการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เกิดเป็นเมืองแห่งสุขภาวะ โดยจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องกว่า 1,000 โครงการมีเครือข่ายทางสุขภาพกว่า 350 องค์กรในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมโดยเฉพาะการขับเคลื่อนงานตำบลสุขภาวะเกิดนวัตกรรมรับมือการแก้ไขปัญหาชุมชนครอบคลุม 10 ประเด็นอาทิระบบการดูแลเด็กปฐมวัยการจัดการภัยพิบัติการควบคุมยาสูบแอลกอฮอล์และสารเสพติด พัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้สูงอายุระบบบริการสุขภาพรวมถึงสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ได้อย่างทันท่วงทีซึ่งเครือข่ายชุมชนเป็นส่วนสำคัญในการจัดการป้องกันและเฝ้าระวังในพื้นที่ โดยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาวะทั้งทางกายจิตใจปัญญาและสังคม มีภูมิคุ้มกันในตัวเองต่อพฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพส่งเสริมให้มีศักยภาพและมีโอกาสสร้างพื้นที่ในการแสดงตัวตนจนสามารถพัฒนาเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งมีความรับผิดชอบต่อตนเองชุมชนและสังคม ปัจจุบันนะคะมีการเกิดแกนนำเด็กและเยาวชนในพื้นที่กว่า 300 คนค่ะในการทำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่สร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบอาทิค่ายเสริมไอเดียสร้างสรรค์กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตจิตอาสาเชื่อว่าในเยาวชนกลุ่มนี้นะคะก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญของชาวโคราชละค่ะที่ช่วยสร้างสังคมสุขภาวะให้เกิดขึ้นต่อไปค่ะ